จวกเฮ้ย เอ๊ะ แต่แต่แต่ทำไมต้องเป็นฮะ อืม เจ็บปวดตรงปอกกันไหนเอาหน้ามัน เฮ้ย ถอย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  ถอยชูเลยถอยชู ชู เออ พระเจ้าจะบ้ากับตรงที่ไปเมินมันเนาะ โอ้มันจะยังดึงจี้เองเนี่ยอยู่ไหม อย่างจ้อยอย่างแกเอ้ยก็กระเทยยังจะเกิดเคยพลิกปะตะกรปูเลิงมกไปอย่างเดียวเลยเดียวเลย กระบายลงคด เจ๊เองก็เคยโยวิน ยอมยอมเลย
อ่าสวัสดีครับพี่น้องครับผมสวัสดียามเช้านะครับอ่าลองเบิ้งไม้ครับลองเบิ้งไม้
ครับผมสวัสดีครับ
<laughs> พอดี
มาพอกันนะครับในช่อง ท่านสาริกาครับ
ครับผม
กับมหาสมหวังครับผม
อ่าพอดี พอดีคุณตาเพิ่นแกโทรศัพท์ให้ไหมครับผมโอ้เถียงกันจน
โอ้ แม่แรงถึงด้วยคุณนะคุณนะ
โอ้ล่างฮอดบ่ทันแล้วล่างบ่ทันแล้วได้นั่นตา
แรงถึงรถแล้วมาทั้งแล้ว โอ้โห
โอ้คือเฮ็ดจังสันเนาะวันนี้เนาะ โอ้ล่างฮอดบ่ทันหล่อนแล่นขึ้นรถแล้ว
อาบน้ำก็มาแล้วเลย
อ่า
เป้าสงสัยอยากไป
เตรียมตัวครับพี่น้องครับผมเตรียมตัวครับเนาะเตรียมตัวมื้อนี้มีงานคือเก่าครับผม อันนี้งานที่สอง งานที่สองของอ่าปีพุทธศักราชใหม่ครับ
งานที่สามยังว่างเยอะครับ
งานที่สามยังว่างอยู่ <laughs> อ่ายังหาเจ้าภาพอยู่ครับผม
กำลังหาอยู่ครับหาอยู่ครับตอนนั้นเห็น
อ่ามาเด้อมาเด้อผู้ใดอยากได้ <laughs> เรียบร้อยแล้วครับ ขึ้นรถเรียบร้อยแล้ว
เราที่โตกันจากอาทิตย์หนึ่งเนี่ยนะ
อืม
ช่วงปีใหม่นี่
พอสิท้ายเพิ่นอาบน้ำจังน้อยครับผมอาบท่านแล้วซ้ำ
ปัดโทรศัพท์มือเล็กกลอดคำหมดเลย ไอ้เชื่อมันก็ได้เออโทรศัพท์
โอ้ศรัทธาอยู่ครับผม บ่ผ่านนะนี่บ่ผ่าน <laughs> เฮ็ดโทรศัพท์เฮ็ดโทรศัพท์บ่เป็นครับ <laughs> ให้ตาเราเฮ็ดให้ คือจังเห็นครับผมอ่าคลิปก่อนๆหน้านี่สองนาทีสามนาทีก็ตัด <laughs> สองนาทีสามนาทีก็ตัดครับผมนะบ่ทันในฮอดฝากช่องฝากหยังตัดทิ่มไปหมดเลยครับผม อ่าบัดนี้ตา <laughs> ตาเพิ่นเฮ็ดให้ใหม่เพิ่นว่านี่เฮ็ดจังซี่เพิ่นว่าโอ้ลองเบิ่งคืออยู่ครับเขาทาอยู่ครับ เขาทาอยู่ นี่สวนหญ้าคุณตาครับผมอ่าฟัง ฟังทางซ้ายฟังทางซ้ายเดี๋ยวเอามาทางสาริกามาคุณตาว่ามาตัดเอาเด้อทางนี้ ฟังซ้ายนี่คุณตาให้ หญ้าแก่เติบแล้วครับผมอ่า เตรียมพร้อมแล้วครับผมเตรียมพร้อมแล้วจากน้อยก็ออกเดินทางครับมื้อนี้ไปบ่ไกลครับมื้อนี้ไปบ่ไกล อ่าไป ฝั่งชุมพลครับผมชุมพลบุรีครับผมอ่าอยู่เลาะๆนี่นะครับเลาะบ้านเนาะ บ่แน่ใจนะครับผมว่างานอีหยังนะครับผมอ่ามีแห่ช่วงบ่ายครับ มีแห่ภาคบ่ายครับผมเตรียมพร้อมหมดแล้ว เอาหญ้าขึ้นรถเรียบร้อย อาบน้ำฮอดบ่แล้วแล่นขึ้นรถเลยครับผมพาย <laughs> บรรยากาศดีอยู่ครับนี่ครับผมแดดออกอยู่ครับอ่าลม ลมวอยๆครับลมวอยๆ อืมลมหนาวครับลมหนาวบ้านเฮาครับผม เดี๋ยวพาเราไปเบิ่งหญ้าก่อนครับอ่าคุณตาแล้วว่าให้มาเบิ่งเอาครับผม สายตาหญ้าฟังซ้ายนี่บ่ตา หญ้าฟังทางซ้ายนี่บ่ หญ้าไหม
แต่ว่าหมูสูงๆนี่ให้หมดแต่ว่าไปฮอดหม้องที่มันต่ำเด่นตัดนั่นบ่ให้เพราะว่าญาติมันมีหญ้าด้านนี้
โอ้เอาไว้ <laughs> โอ้เป็นจังซั่นอีก <laughs> เพิ่นกินบ่ทันครับหญ้าเพิ่นกินบ่ทัน เพิ่นว่าเอาสาลิกามามาตัดเอาหญ้านี้ไปกินเด้อเพิ่นว่า อ่าสูบน้ำใส่ อันนี้สวนหลังบ้านครับผมสวนหลังบ้านคุณตาครับ เพิ่นปลูกหญ้าทิ้งไว้ นี่ครับหญ้าเพิ่น <coughs> เดี๋ยวพาเลาะเบิ่งจักหน่อยครับผม พาเลาะเบิ่งปลาหญ้า อ๋อหอดเพียงนี้ครับผมหอดเพียงนี้ โอ้หญ้าหลายเติบอยู่ครับ เพิ่งตายนี่แล้ว มันเป็นหนูเข้ามาอยู่อีกแล้วบ่นี่เนาะ บางปีก่อนนี่ มาดักยิงหนูอยู่นี่แล้วครับนี่ <laughs> เข้าป่าหญ้าก่อนครับผมเดี๋ยวเบิ่งก่อนจักหน่อยครับ หาหญ้าสำรองก่อนครับหาหญ้าสำรองก่อน อ่าเพราะว่าสิบ่อยู่นำครับผม แต่ยิน อีพ่อกับอีแม่นะครับอ่าเพิ่นว่า สิสั่งสั่งสับปะรดต้นสับปะรดมาจากพัทยาให้นำ เอามาอ่าคันรถหนึ่ง พอดีช่วงจังหวะบ่อยู่นะครับอ่าตกลงกันแล้วครับผมมาสิไป สุพรรณบุรีครับเนาะ ไปอำเภอดอนเจดีย์ครับผมไปสุพรรณบุรี ไปงานแสงสีเสียงกับคุณตานำครับผมเพราะว่ามีคนขับรถมันมีคนซอย ก็เลยต้องไปซอยนะครับ ไปลายมือพร้อมครับผม ประมาณครึ่งเดือนครับต้องหาหญ้าตุนไว้ก่อนครับ อันนี้มีฮอต ป้ายอีหยัง มีคนมาอ้อยหนูแล้วตัวนี้ <laughs> โอ้มาลักหนูก่อนสมหวังแล้วนี่ มองหากินสมหวังตัวนี้ <laughs> อ่าไปหลายมือครับผมแต่ว่าต้องแล่นวกมานำ แล่นวกกลับบ้านมาสองสามเทื่อพุ่นครับผมจากสุพรรณบุรี กลับมาบ้านมาแหงงานอยู่นี่เพราะว่ารับงานอยู่ทางนี้นำนะครับ รับงานอยู่ทางบ้านนำแต่ก็ต้องแล่นกลับขึ้นไปแสดง อ่าอยู่สุพรรณคือเก่าครับผม ขาดข่าวๆนะครับผมน่าจะประมาณครึ่งเดือนครับ ยาวเลยงานนี้ ก็สิให้อ่า อีพ่อกับอีแม่เนาะเราเอาคนสร้างมาไว้บ้านก็ให้เราเบิ่งถาก่อน ครับผม อ่าพวกมาหาเก่าครับ พวกมาหมองเก่า เตรียมพร้อมเสร็จสับเรียบร้อยอ่าปอพายก็ขึ้นรถแล้ว วันนี้มีแฮงานนะครับผม อ่าเดี๋ยวพบพ่อกันนะครับผมอ่าพอกันช่วงบ่ายนะครับผมเนาะช่องที่ไล่ได้นะครับผมกับ ในแม่นช่อง พายหนุ่มเสกนะครับผม พายหนุ่มเสกเดี๋ยวไปหอนงานกันสิไล่ให้เบิ้งนะครับผมอ่าเวลามีงานนะครับ อ่าที่ไล่ได้ประจำนะครับก็คือช่องใหญ่นะครับช่องพายหนุ่มเสกนะครับผม อ่าส่วนช่องรองๆมานะครับผมอ่าอีกสองช่องของเฮา เป็นช่องใหม่นะครับอ่าอย่าลืมติดตามให้นำนะครับผมกับมีช่อง ช้างแห่งานทีมงานหนุ่มเสกแล้วครับอ่าแล้วก็ช่องแม่พังสาริกานะครับ เป็นช่องใหม่ อ่าจังใดก็ฝากกดฝากติดตาม ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้ ทีมงานนะครับผมอ่าบ่ว่าแต่คุณตาเนาะครับผมอ่าตาเมาแล้วก็ สวสมหวังนะครับผมเนาะ เอาละครับพี่น้องครับผมอ่าสำหรับคลิปนี้สิปิดไว้แต่ซ้ำนี้ก่อนนะครับผมอ่าเดี๋ยวพบพ้อกัน คลิปต่อไปครับคลิปใหม่อีกครับผมคลิปข้างหน้านะครับไปเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณหลายๆนะครับอ่าสำหรับผู้ที่ติดตามแล้วนะครับผม อ่าแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับผมอ่าผู้ที่เข้ามาเบิ่ง ผู้ที่เข้ามาเม่นนะครับฝากติดตามให้เป็นกำลังใจทีมงานให้ นำนะครับผมแล้วก็อ่าช่องใหม่ผมนำนะครับอ่าแม่พังสาริกาแล้วก็ช่องใหม่ของคุณตานำนะครับผม อ่าช้างแฮงานทีมงานหนุ่มเสกครับผม อ่าสำหรับไลน์นี้ปิดไว้แต่ซ้ำนี้ก่อนครับคลิปนี้ปิดไว้ซ้ำนี้ก่อนพอกันใหม่คลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ